สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพามาดูรากของต้นทุเรียนที่เราลงสารไปแล้วค่ะ โดยสารแพคโคบิวทราซอลนะคะ ที่เราใช้ฉีดพ่นทางใบช่วงระยะใบเพสลาดนะคะ เมื่อเราพ่นไปแล้วระยะเวลาหนึ่งนะคะ ใบก็จะแก่เขียวเข้ม แล้วก็จะมีปฏิกิริยาที่รากแบบนี้ค่ะ คือรากนะคะ จะเริ่มเป็นปุดๆปมๆแบบนี้นะคะ โดยอาการรากนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นหลังจากที่ลงสารไปแล้ว 55 วันนะคะ แล้วก็ใบก็จะเข้มแล้วก็แก่มากๆค่ะ เริ่มมีตาดอกโผล่เข้ามาแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการสังเกตนะคะว่าเมื่อไหร่ดอกทุเรียนของเราจะออกนะคะ ก็ลองไปสังเกตกันดูนะคะว่าลงสารแล้วใบแล้วก็รากของเราลักษณะเป็นยังไง แล้วก็มาลุ้นกันต่อค่ะว่าดอกจะออกตามที่เราตั้งใจไว้หรือยัง